สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Idle Adventure ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวอาชีพ Knight จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสีย แล้วก็วิธีการบิวตัวในฉบับของผมเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน CGC Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ www.cgcthailand.com นะครับ โดยสำหรับอาชีพ Knight นั้นคำโปรยเนี่ยก็ได้มีการระบุเอาไว้นะครับว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว แต่จะเป็นอย่างนั้นไหมเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับในส่วนของการอัพ status เนี่ยผมจะอัพ 3 ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือในส่วนของค่า STR ที่จะเป็นส่วนที่ช่วยเพิ่มค่า PATK เนี่ยได้เยอะที่สุดรองลงมาก็คือค่า AG แล้วก็ค่า Luck นั่นเอง เพราะผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบสไตล์การเล่นที่เน้นใช้ skill แล้วก็สร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติ แต่ถ้าใครนะครับที่จะเน้นใช้ skill เพียงอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของค่า AG นั้นไปเป็นค่า VIT ก็ได้ เพราะว่า skill ของ Knight นั้นจะมีการเอาพลังชีวิตไปคำนวณด้วย ดังนั้นนะครับยิ่งเรามีพลังชีวิตเพิ่มมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับ ต่อมาก็คือเรื่องของ skill ครับ หากเราต้องการที่จะดึงเอาประสิทธิภาพในเรื่องของการสร้างความเสียหายของ Knight ออกมาได้อย่างเต็มที่เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้ skill โจมตีใหม่ทั้ง 4 skill ของ Knight เลย เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปคละกับ skill ในตอนที่เป็น Swordsman ด้วยเนี่ย มันจะกลายเป็นแท้งกึ่ง damage ไป แล้วก็ไม่สามารถที่จะดึง damage ออกมาได้สูงที่สุดนั่นเอง ทีนี้เรามาดูความสามารถที่น่าสนใจของแต่ละ skill กันครับ เริ่มต้นกันที่ skill แรกนั่นก็คือ Aura Blade โดยความน่าสนใจของ skill นี้เนี่ยก็คือมีโอกาสในการที่จะ stun ศัตรูได้ จึงสามารถที่จะใส่เข้าไปในสล็อตแรก เพื่อขัดจังหวะการใช้ skill บอสในช่วงต้นเกม และอีกหนึ่งความสามารถนะครับก็คือ skill นี้เนี่ยมันล็อกเป้าให้ไปโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหลัง ดังนั้นหากเอาไปใช้ในโหมด PVP นะครับก็มีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายให้กับพวก Priest หรือว่า Wizard ก่อนได้ แต่หากเอาไปใช้ในโหมด PVE นะครับถ้าในด่านนั้นเนี่ยมีลูกน้องบอสเป็นจำนวนมาก skill นี้เนี่ยก็สามารถที่จะทะลุไปถึงตัวบอสเพื่อขัดจังหวะ skill ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดู skill ที่ใช้ combo กับ Aura Blade นะครับนั่นก็คือ Impact นั่นเอง โดยสำหรับ skill นี้นะครับมีความน่าสนใจตรงที่มันสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ซึ่งหากเราเอาไปใช้ในโหมด PVP นะครับศัตรูที่ยืนแนวหลังอย่างพวก Priest แล้วก็ Wizard เนี่ยก็จะได้รับความเสียหายที่รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับหากศัตรูเนี่ยติด debuff หนักหน่วงจาก skill Aura Blade มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มมากยิ่งขึ้น ด้วยการเอาค่า ATK แล้วก็ Max HP ส่วนหนึ่งของ Knight เนี่ยมาคำนวณเพื่อสร้างความเสียหาย ดังนั้นนะครับยิ่งเราเนี่ยมี Max HP มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถที่จะสร้างความเสียหายด้วย skill นี้เนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่ง combo ครับ ซึ่ง combo นี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของ Knight เลย เพราะว่าสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป้าเดี่ยวเนี่ยได้รุนแรงที่สุด เริ่มต้นกันที่ Charge Attack นะครับ สกิลนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายมากนัก แต่ว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเก็บ stack จิตวิญญาณต่อสู้เนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งก็ยังจะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็ช่วยลด damage ที่ได้รับลงได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่สกิลที่เป็นไฮไลท์จริงๆของ combo นี้เนี่ยนั่นก็คือสกิล Pierce ครับสำหรับสกิล Pierce เนี่ยถือว่าเป็นสกิลที่สามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุดในบรรดาสกิลทั้งหมดของ Knight เลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากจะมีตัวเลข damage พื้นฐานที่ค่อนข้างสูงแล้ว เรายังสามารถที่จะเพิ่มความเสียหายให้กับตัวสกิลนี้ได้ อย่างแรกนะครับ เราจะต้อง build Knight ให้มี Max HP แล้วก็ค่า Critical Rate เนี่ยที่สูงมากพอ เพราะสกิลนี้เนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 3 ครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งนั้นก็จะเพิ่ม damage ให้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามค่า Max HP ของ Knight นอกจากนี้นะครับในทุกครั้งที่ทำการสร้างความเสียหายหากติด Critical เนี่ยเราก็จะได้รับ stack จิตวิญญาณต่อสู้ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่ง stack วิญญาณต่อสู้นี้นะครับมันจะมีผลต่อ Final Damage หรือว่าการสร้างความเสียหายครั้งสุดท้ายของสกิล Pierce ครับยิ่งเราเนี่ยมี stack จิตวิญญาณต่อสู้มากเท่าไหร่ Final Damage ก็จะรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ดังนั้นนะครับหากเราต้องการที่จะใช้สกิล Pierce สร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป้าเดี่ยวอย่างรุนแรง เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีค่า Max HP แล้วก็ค่า Critical Rate เนี่ยที่สูงมากพอ ทีนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่น Knight และอาจจะยังไม่สามารถที่จะอัพทั้ง 4 สกิลนี้ได้นะครับก็จะสามารถเลือกใช้เป็นสกิลอื่นๆก่อนได้ อย่างเช่น Combo Spirit Rise ที่จับคู่กับ Earth Shatter นะครับก็จะมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นวงกว้าง มี buff ช่วยเพิ่ม ATK นะครับแล้วก็ตัว Earth Shatter เองเนี่ยก็มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แล้วก็stun ศัตรูได้อีกด้วย ทั้งนี้นะครับหากในทีมเนี่ยมีตัวละครที่มีความสามารถในการลบ buff ไม่มากพอเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนจาก Earth Shatter มาเป็น Fatal Blow ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของการ์ดกันบ้างครับ โดยผมเนี่ยจะพยายามหา status หลักเนี่ยเพียงแค่ 2 ค่าเท่านั้นครับ นั่นก็คือการเพิ่มในส่วนของค่า PATK แล้วก็การเพิ่มค่า Max HP เพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Knight เนี่ยเป็นตัวละครที่ยืนแนวหน้า ดังนั้นนะครับถ้าจะเน้น damage เพียงอย่างเดียวเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะบาง แต่ว่าถ้าเรามาเน้นในเรื่องของค่า Max HP ด้วย ก็จะทำให้ Knight เนี่ยสามารถที่จะยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับตัวสกิลเนี่ยยังมีการเอาค่า HP ไปคำนวณ ดังนั้นนะครับก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราหาการ์ดที่มีความสามารถในการเพิ่มค่า Max HP เข้ามาเนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์ 2 ต่อเลยครับ ส่วนอีกหนึ่งค่านะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้หามาใส่ นั่นก็คือการเพิ่มค่า Critical Rate นั่นเอง ก็จะช่วยทำให้สกิล Pierce เนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ มาดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับ โดยผมเนี่ยอาจจะไม่ได้แนะนำทุกตัว แต่ว่าก็จะมาแนะนำตัวที่ใช้อยู่กันแล้วกันนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมเลือกใช้เป็นบาฟูเมตครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยมีความสามารถที่น่าสนใจตรงที่หากตัวละครของเรานะครับโจมตีติด Critical ก็จะเพิ่ม stack พิเศษที่จะช่วยเพิ่มค่า PATK ขึ้นมา ซึ่งนอกเหนือจากสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถแบบนี้แล้วนะครับอาจจะหาเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการเพิ่มค่า Critical Rate ก็ได้ จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระในตอนที่เราเนี่ยจะต้องหาการ์ดหรือว่า Equipment เพื่อมาเพิ่มค่า Critical Rate เนี่ยให้กับตัวละครของเราครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของภาพรวมกันนะครับ เริ่มต้นที่โหมด PVE ไม่ว่าจะเป็นหอคอยฝึกฝน การตีบอส หรือว่าในโหมดผจญภัยนะครับ Knight เนี่ยจะค่อนข้างมีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว โดยเฉพาะกับพวกบอส ซึ่งเอาจริงๆแล้วถึงแม้ว่า Knight เนี่ยจะมี skill ที่มีความสามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างอยู่บ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้โดดเด่นมากนัก หากเทียบกับอาชีพอื่นๆที่มีเหมือนกันอย่างเช่น Hunter หรือว่า Wizard แต่ในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว โดยเฉพาะกับพวกบอสเนี่ยผมบอกเลยครับว่า Knight เนี่ยทำได้ดีเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่า skill highlight อย่าง Pierce นั้นจะมีการ set up ที่ค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บ stack จิตวิญญาณต่อสู้ให้มากพอ หรือว่าการบิวให้ตัวละครเนี่ยมีพลังชีวิต แล้วก็ค่า Critical Rate เป็นจำนวนมาก จึงจะสามารถใช้งาน skill นี้ได้อย่างรุนแรง แต่ถ้าหากว่าใครที่ทำได้นะครับ ผมบอกเลยครับว่า skill Pierce ของ Knight นี้ ถือเป็น skill แบกที่ทำให้ผมเนี่ยผ่านบอสมาไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวแล้วครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ PVP กันบ้างนะครับ ด้วยความที่ Knight เนี่ยมี skill ที่มีความสามารถในการพุ่งเข้าโจมตีศัตรูที่อยู่แนวหลัง อีกทั้งก็ยังมีความสามารถทั้งในเรื่องของการ stun แล้วก็ขัด skill การร่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถแก้ทางพวก Wizard เนี่ยได้เป็นอย่างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งในส่วนของ Equipment แล้วก็การ์ดเนี่ยก็จะต้องแน่นในระดับหนึ่งนะครับ เพราะด้วยความที่เป็นตัวละครสายโจมตีระยะประชิด จึงมีโอกาสที่จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเนี่ยสูงมากๆ หรือไม่นะครับ ถ้าเราโชคร้ายไม่สามารถที่จะขัด skill High Wizard ได้ หากโดน skill หมู่ขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะล้มได้อย่างรวดเร็ว อีกเรื่องนะครับก็คือในช่วงนี้เนี่ยเอ็ดการ์ค่อนข้างที่จะระบาดเพราะว่าเกมเนี่ยแจกให้กับผู้เล่นทุกคนฟรีนะครับซึ่งหลายๆทีมเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการต่อสู้ที่ค่อนข้างนาน แต่สำหรับทีมที่มี Knight เป็นตัวหลักอย่างผมนะครับบอกเลยครับว่าไม่ได้ใช้เวลานานอย่างที่คิด เพราะถ้าหากว่าเรานะครับจัด combo ดีๆ อย่างเช่นการให้ Hunter แล้วก็แท้งใช้ skill ที่มีความสามารถในการลดค่า def ของศัตรูลง แล้วก็ให้ Priest เนี่ยใช้ skill Holy Light เพื่อทำการลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูออกไป จากนั้นนะครับปล่อยให้ Knight เนี่ยเก็บ stack สักหน่อย แล้วก็ใช้ skill Pierce นะครับโจมตีอย่างรุนแรง ผมบอกเลยครับว่าตัวยืนแนวหน้าอย่าง Crusader หรือว่า Knight ของศัตรูเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิต หรือว่าเพิ่มค่า def เนี่ยได้ทันเวลาอย่างแน่นอนครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ นั่นก็คือส่วนของการแนะนำอาชีพที่จะมา combo ทำให้ Knight เนี่ยเก่งได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเริ่มต้นกันที่อาชีพแรกนั่นก็คือ Crusader เลยครับ โดยสำหรับ Crusader เนี่ยจะมีสกิล Sacrifice นะครับที่จะทำการหักพลังชีวิตของตัวเอง เพื่อเอามาเพิ่มเป็นเกราะป้องกันนะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม ซึ่งก็จะทำให้ Knight เนี่ยถึกได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนอีกหนึ่งสกิลอย่าง Resident Soul อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ เพราะว่าเป็นสกิลที่เพิ่มทั้งในส่วนของพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตี แน่นอนแล้วครับว่า Knight เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลย อาชีพต่อมานั่นก็คือ Hunter ครับ Hunter เนี่ยมี 2 สกิลที่น่าสนใจที่สามารถเอามา combo กับ Knight ได้นะครับ สกิลแรกนั่นก็คือ Rapid Shooting เป็นสกิลที่มีความสามารถในการที่จะลดเกราะป้องกันของศัตรูเนี่ยได้สูงถึง 400 หน่วยกันเลยทีเดียว ซึ่งอีกหนึ่งสกิลนะครับที่สามารถใช้ได้ดีไม่แพ้กันนั่นก็คือ Falcon Mastery ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสกิลครับที่สามารถลดเกราะของศัตรูลงได้ ซึ่งหากเรานะครับใช้ทั้ง 2 สกิลนี้ก่อนที่ Knight เนี่ยจะใช้สกิล Pierce ผมบอกเลยครับว่าศัตรูเนี่ยมีหน้าสั่นอย่างแน่นอน แต่นอกเหนือจาก Hunter แล้วนะครับก็ยังมีอีก 2 อาชีพครับที่สามารถที่จะลดเกราะของศัตรูลงได้เหมือนกันอาชีพแรกนั่นก็คือ Sage นั่นเองครับจะมีสกิล Stone Curse นะครับที่จะลบ buff ที่เกี่ยวกับการป้องกันออก แล้วก็ Magic Road นะครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีได้สูงถึง 30% ก็สามารถที่จะเอามาใช้ combo กับ Knight ได้เหมือนกัน ส่วนอีกหนึ่งอาชีพนะครับนั่นก็คือ Rogue นั่นเองครับ Rogue เนี่ยจะมีสกิล Remove Armor นะครับซึ่งจะทำให้ศัตรูเนี่ยถูกลดพลังป้องกันอย่างค่า Def แล้วก็ M Def อย่างละ 30% ซึ่งนั่นนะครับก็เท่ากับว่าถ้าสกิลนี้เนี่ยถูกใช้งานก่อนที่สกิล Pierce ของ Knight จะโจมตีโดนศัตรูนะครับก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้เพิ่มมายิ่งขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวเลยครับ ส่วนอาชีพสุดท้ายนะครับที่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะมีติดทีมกันอยู่แล้ว นั่นก็คือ Priest นั่นเอง ซึ่งโดยปกตินะครับ Priest เนี่ยก็จะมีความสามารถทั้งในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็ boost พลังป้องกันหรือว่าทำให้ Knight เนี่ยยืนรับ damage ได้นานเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยจากการมอบ buff ที่ช่วยลด damage ที่ได้รับลงนั่นเอง แต่ว่าสำหรับ 2 สกิลนะครับที่จะช่วย boost damage ให้กับ Knight ได้เป็นอย่างดี อันแรกเนี่ยก็คือกอเรียครับสกิลนี้เนี่ยมีความสามารถในการเพิ่มค่า luck ซึ่งนั่นก็จะช่วย boost ค่า Critical Rate ให้กับ Knight ได้ ส่วนอีกหนึ่งสกิลอย่าง Impositio Magnus เนี่ยก็ช่วย boost damage ได้ดีไม่แพ้กันครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับอาชีพ Knight ครับ ซึ่งหากใครเนี่ยกำลังมองหาอาชีพที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวได้อย่างรุนแรง โดยเฉพาะกับพวกบอส ผมบอกเลยครับว่าอาชีพนี้เนี่ยไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ครับหากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ